อยากเลื่อนตำแหน่งเพื่ออัพเงินเดือนต้องทำยังไง วันนี้ผมเจมจะมาไขข้อสงสัยนี้ของคนทำงานกันฮะ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ CareerTalk ทิปส์การทำงานที่เจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา CareerTalk Podcast จะมาคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานให้คุณฟัง มนุษย์เงินเดือนแต่ละคนก็มีความฝันของตัวเองที่อยากก้าวไปให้ได้ถูกป่ะฮะ ซึ่งอีกหนึ่งเส้นทางที่มนุษย์เงินเดือนแบบเราอยากก้าวไปให้ได้ก็คือการได้เลื่อนตำแหน่ง การได้รับเงินเดือนสูงๆ แล้วก็การเติบโตในสายอาชีพ พวกเราก็เลยก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนัก และหวังว่าสักวันหนึ่งจะต้องได้ดีกว่าเดิม ซึ่งจังหวะนี้แหละฮะกำลังดีเลย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีที่หลายบริษัทต้องประเมินการทำงานอยู่พอดี งั้นมาทบทวนข้อดีข้อเสีย และก็เป้าหมายของตัวเองอีกครั้งกันฮะ บางครั้งเหตุผลที่คุณยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งสักที มันไม่ได้เป็นเพราะหัวหน้าไม่เห็นความสำคัญของคุณนะฮะ แต่อาจจะเป็นเพราะเขาก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ และไม่ได้รับรู้ถ้าคุณยังไม่แสดงความต้องการออกมา ถ้ารู้อย่างนี้แล้วมาฟังวิธีบอกเขากันฮะ เริ่มที่คำนี้เลย ถ้าอยากเติบโตก็ต้องโชว์ของดี ไม่ว่าจะเป็นผลงานตลอดปีที่ผ่านมา หน้าที่และความรับผิดชอบ การประเมินปลายปีนี่แหละฮะ คือโอกาสที่จะได้บอก แต่การจะพูดหรือเล่าผลงานที่ผ่านมาก็ควรเตรียมตัวก่อนนะฮะ ซึ่งมีสามเรื่องที่คุณต้องทำ หนึ่งก็คือเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของบริษัท ค่านิยม และเป้าหมายของตัวคุณเอง สิ่งเหล่านี้คือเป้าที่คุณต้องหาให้เจอฮะ หลังจากนั้นหาความสำเร็จที่คุณเคยทำที่มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่บอกไป และยิงให้เข้าเป้าด้วยการจับทั้งสองสิ่งมาเชื่อมโยงกัน แล้วก็สื่อสารออกมาให้หัวหน้าคุณรู้ ยิ่งคุณสามารถอธิบายแล้วก็เชื่อมโยงกันได้มากเท่าไหร่อะฮะ มันก็จะทำให้ผลงานของคุณดูโดดเด่นขึ้น ข้อสองฮะ หลักฐาน แค่พูดถึงผลงานใครๆก็ทำได้ถูกปะฮะ แต่หลักฐานอย่างสถิติหรือว่าข้อมูลอ้างอิงในผลงานนั้น มันก็จะทำให้ผลงานที่คุณเล่ามามีน้ำหนักมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเซลล์ก็ต้องว่ากันที่ยอดขาย ถ้าเป็นนักการตลาดก็ต้องมาพร้อมค่าสถิติ หรือถ้าไม่มีตัวเลขก็ต้องอธิบายถึงสถานการณ์ให้เห็นชัดเจนให้ได้ ข้อสามฮะ ความต้องการและก็ความชัดเจน ตรงนี้ให้คุณพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยฮะว่าคุณต้องการอะไร อย่ารู้สึกแปลกเวลาพูดถึงความสำเร็จของตัวเอง แต่จำไว้เสมอฮะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้คุยอย่างเปิดใจกับหัวหน้าอยู่ไม่เยอะ ถ้าต้องการเติบโตก็บอกเขาไปเลยฮะ ต่อมาวิกฤตยังอาจพลิกเป็นโอกาส แล้วข้อผิดพลาดทำไมจะกลายเป็นเรื่องดีไม่ได้ ความผิดพลาดมันเป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างเราทุกคนต้องเจออยู่เสมอ แต่คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าปีที่ผ่านมาตัวเองผิดพลาดอะไรไปบ้าง เพราะมันจะเป็นการย้ำข้อผิดพลาดของตัวเองจนเกินไปฮะ ตรงนี้ให้คุณพูดว่ามีจุดไหนบ้างที่ต้องใส่ใจ พัฒนา และทำให้ดีขึ้นในการทำงานครั้งถัดไป หรือข้อผิดพลาดบางอย่างที่หัวหน้ารับรู้แต่ยังไม่เคยฟังคำอธิบายจากคุณ ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสให้คุณได้อธิบายอย่างดี และก็อย่าลืมว่าผิดพลาดแล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอยู่เสมอด้วยนะฮะ เคยได้ยินคำนี้กันไหมฮะ อยากก้าวหน้าต้องกล้าก้าว บางครั้งคนเราอาจตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าผลงานก็ดีแล้ว แต่ทำไมหัวหน้าถึงไม่ยอมเลื่อนขั้นให้สักที เหตุผลส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองเนี่ยแหละฮะ ที่ไม่เคยแสดงออกเลยว่าตัวคุณเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากเติบโตในสายอาชีพเหมือนกัน แม้การจะเดินไปพูดว่าผมต้องการเลื่อนตำแหน่งกับหัวหน้ามันอาจจะดูเป็นคำที่กำปั้นทุบดินเกินไปหน่อย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถพูดอะไรได้เลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าหัวหน้าไม่ได้ตั้งคำถามหรือว่าเปิดโอกาสให้คุณได้พูดเพื่อแสดงความตั้งใจและความพร้อมที่จะก้าวหน้าหรือพัฒนาตัวเอง อย่ามัวแต่รอเวลาที่โอกาสนั้นจะมาถึงฮะ ในเมื่อคุณก็สามารถสร้างโอกาสนั้นเองได้ อย่างการตั้งคำถามเพื่อแสดงความมุ่งมั่น อย่างเช่นคุณอาจจะถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการเข้าคอร์สอบรม นโยบายหรือเป้าหมายในปีหน้าของบริษัท และเสนอตัวว่าคุณเองก็มีศักยภาพพอที่จะสนับสนุนงานในส่วนนั้นได้ ก่อนที่โอกาสในการแสดง passion ของคุณจะหลุดลอยไป แต่การพูดกับหัวหน้าตรงนี้อะฮะก็มีข้อควรระวังที่จะทำให้ทุกอย่างพังในวันประเมินได้เหมือนกันนะฮะ เรื่องแรกก็คือคนทำงานหลายคนนะฮะมักจะพูดข้อดีของตัวเอง โดยเลือกที่จะวิจารณ์เพื่อนร่วมงานคนอื่นในแง่ลบแทน หรือว่าโยนความผิดให้คนอื่นเวลาที่โดนตำหนิ ซึ่งการดึงคนอื่นลงมาเพื่อที่คุณจะได้ก้าวขึ้นไปอะฮะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีที่คุณควรทำเลย ต่อมาก็เป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ฮะมันเป็นปกติฮะเพราะว่าบางครั้งอะฮะความตั้งใจที่มากเกินไปของตัวคุณเอง มันอาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่เปิดรับความคิดเห็นอะไรเลย เวลาเจอคำวิจารณ์ คุณก็ควรเปิดรับความคิดเห็นให้กว้าง เพราะสิ่งที่คุณคิดว่าดีแล้วอะฮะมันอาจจะไม่ได้ดีในสายตาของคนอื่น รวมไปถึงหัวหน้าของคุณเองก็ได้ถูกป่ะฮะ ส่วนข้อผิดพลาดข้อสุดท้ายก็คือเยินยอตัวเองมากเกินไปโดยที่ไม่มีหลักฐานมายืนยันผลงาน หรือพูดแต่สิ่งที่เป็นนามธรรม อันนี้ผมก็อยากให้คุณลองคิดดูว่าคุณเดินอยู่บนถนน แล้วก็มีใครที่ไหนไม่รู้มาบอกว่าผมเก่งนะ แล้วก็เดินไปเลย เป็นคุณคุณจะคิดยังไง หัวหน้าคุณก็คงคิดอย่างนั้นแหละฮะ บางครั้งแม้จะรู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งที่คุณต้องการมันไม่มีที่นั่งว่าง แต่การได้แสดงความต้องการให้หัวหน้าเห็นหรือว่ารับรู้อะฮะมันก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ดี เพราะถ้าคุณมีความสามารถจริงๆ โอกาสนั้นมันก็อาจจะมาถึงคุณได้ในสักวัน ตรงนี้ระหว่างที่รอก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วยนะฮะ เพราะสุดท้ายถึงองค์กรที่คุณอยู่จะไม่สามารถตอบสนองความมุ่งมั่นของคุณได้ แต่การพัฒนาตัวเองที่คุณทำอยู่เสมอ มันก็จะเป็นใบเบิกทางสำหรับตำแหน่งที่คุณมองหาอย่างแน่นอนฮะ